สวัสดีค่ะ บรรยากาศรอบอู่ วันนี้ปิดร้านแล้วนะคะ กี่โมงอะ จะ6 โมงแล้ว5 โมงกว่าแดดยังออกอยู่เลย ร้อนมาก ปิดร้านแล้วไม่รู้จะไปไหน วันนี้ เงาเงาอยู่คนเดียว <laughs> ลูกน้องเลิกงานหมดแล้ว อยู่กับเด็กอู่ค่ะวันนี้ นี่นะคะก็ทำรถเทเลอร์ ยังไม่เสร็จเลย น้องยังทำอยู่ ทำ3 วันนะคะ องค์งานออกมาประมาณนี้เนาะ นี่กลับมาแล้ว หายไปไหนมาก็ไม่รู้ ปล่อยอยู่ร้านคนเดียว เดี๋ยวจะชิ่งหนีกลับบ้านแล้ว
หนีไปไหน
เอาก็ปล่อยอยู่ร้านคนเดียวทั้งวันเลย วันนี้ไปไหนมา
ซื้อของมา ไปซื้อของมา
เดี๋ยวเช็คหน้ารถก่อน
ไปซื้อของมา
ไปซื้อของมากันชนนะคะ กันชนลูกค้า สั่ง อันนี้กันชนของรถอะไรนะ
360
กันชน360นะคะ
สามตัวเลย
กันชนเลส3ตัว เจ้าของทั้งวันเลย ที่นั่นมีอะไรดีหรือเปล่าไปทั้งวันเลย เดี๋ยวเช็คหน้ารถก่อน
มีเสมียนสวย
ไม่สวยเท่าหนูหรอก
ดูดิมีอะไรมาฝากอ่ะ
ไหน อุ้ย อุ้ยมีของฝากด้วย
มีของฝากด้วยหายไปวันหนึ่ง
ของใคร
ซื้อมาฝากใครไม่รู้ ดูดิใส่ได้เปล่า ว้ายน่ารักด้วยอ่ะ
เออ ถ้าหายไปแบบนี้อ่ะ ให้ไปอยู่ หายไปอีกนะพรุ่งนี้นะ <laughs> เอาเส้นใหญ่กว่านี้นะ หนูจะใส่ได้โอ้ทำไมใหญ่จัง
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี อย่าไปใส่เส้นใหญ่มากอันตราย
หรอ ไม่ใช่หรอก
เป็นห่วง เดี๋ยวดิ ใส่ได้เปล่า
ใส่ได้
ยังกับ
ใส่ได้หมดแหละ ได้ไม่ได้ก็เอาหมดอ่ะ
ยังกับไปวัดมาเลยอ่ะ ยังกับวัดมาเลยอ่ะข้อมืออ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ
น่ารัก <laughs> ถ้าหายไปแบบนี้อ่ะจะไม่บ่นเลยจริงๆ <laughs> ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า อ๋อ
ใส่ได้ด้วยน่ารักด้วยเห็นไหม เห็นไหม
<laughs> มีเป็นหัวใจ
อืม
ดามนิดนึง
กำลังดี
ไม่ ถามเลย อยากได้ลายแบบไหน
ลายเนี้ยน่ารักแล้ว
เซอร์ไพรส์เลือกให้ หายไปแบบเนี้ย ได้ พรุ่งนี้ไปอีกปะ
ฮะ
พรุ่งนี้ไปไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว ปิดร้านแล้วนะคะ เย็นนี้พาไปกินข้าวที่ไหนดี
เย็นนี้เหรอ
กินข้าวที่บ้าน
เย็นนี้ประหยัดครับ
กินปลากระป๋อง
ทำกับข้าวกินเอง
ทำข้าวกินเอง
นะฮะ
ตอนแรกจะได้ไปส่งของลูกค้าแล้วนะคะ ไม่ได้ไปแล้ว
ดีแล้วแหละ ขี้เกียจขับรถไกล
ไกลมาก
เช็คระบบรถเตรียมพร้อมออกเดินทาง แต่ลูกค้าบอกว่า ขอให้พวกวิ่งงานแทน ก็เลยไม่ต้องไปส่ง
ไม่ได้ไปส่งแล้ว
มีรถวิ่งมาเอาแทนที่ ก็โอเคครับ ไม่ต้องไปให้เหนื่อย มากินครับ คอแห้ง
เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
แน่นจมูก
เนี่ยออกนอกบ้านบ่อยมากเลย กลับมาไม่สบายแล้ว ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ลิป <laughs> แต่ไอ้ข้างนี้อะโดนทอดลูกชิ้นเมื่อกี้ โดนน้ำมัน ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว กะว่าจะบ่นซะหน่อย
บ่นอะไรอ่ะ ซื้อไง ซื้อข้อมือมาให้นะ สวยด้วยนะ น่ารักด้วยเห็นไหม หัวใจด้วย ไปชมรถกันดีกว่า
ไป
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อย แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้โป๊ะเก็บสี
ทำสี
แล้วก็จะส่งนะครับ สวย
คันนี้สีอะไรดี
ๆ คันนี้สีน้ำเงินมุก
น้ำเงินมุก
ใช่ครับ
จะออกฟ้าๆ ปะ
ใช่ ฟ้า มุกเกล็ดทะเล <coughs> คันนี้จะทำเป็นสไลด์แอร์รถเทรลเลอร์น้อยนะครับ ขึ้นแมคโคร
เทรลเลอร์น้อย
ก็ทรงก็ฮารุฮาร่า บอกได้เลย
ไป พาไปดูรถ
ครับ